สำหรับปัญหาแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่ส่งผลให้เกิดความรุนแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็การรับชมภาพที่มีความรุนแรงจนทำให้รู้สึกว่าเคยชินเนี่ยแหละค่ะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของความรุนแรงในครอบครัวนะคะแนวทางในการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นที่ดีที่สุดก็คือต้องมีสติแล้วก็รู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเองแล้วก็เป็นแบบอย่างให้คนในครอบครัวแล้วเราจะไปติดตามกันว่าหน่วยงานต่างๆค่ะจะมีคำแนะนำให้กับการแก้ไขปัญหาการใช้ความรุนแรงอย่างไรบ้างติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ครอบครัวของโต หัวหน้าครอบครัวที่เคยมีพฤติกรรมการใช้ความรุนแรง ในวันนี้โตเลิกสุรา และหันหน้าพูดคุยกับคนในครอบครัว ทำให้ตอนนี้มีชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากเป็นพนักงานบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ก็ยังมีธุรกิจเล็กๆที่ทำในครอบครัว คือรับจ้างติดประตูอลูมิเนียม จากปัญหาที่เกิดขึ้นโตยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงควรเริ่มที่ตนก่อนเป็นลำดับแรกเมื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว
เลยว่าเออ ให้น้อยนะ
ทำให้โตมองเห็นว่าภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรให้ความช่วยเหลือเขาและสังคมในด้านอื่นๆด้วย
มันไม่คุ้มหรอก
เช่นการรณรงค์ลดละเลิกสุรา
หรือว่า ยังไงก็ช่าง คือ คนติดยาหรืออะไร สารพัดนะ คือเขาตั้งใจ อยากจะเลิก นะ ถ้ามีหน่วยงาน สักหน่วยหนึ่งเนี่ย มาให้กำลังใจ ให้เงินอุดหนุนหรืออะไรเนี่ย โดยที่เขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย นั่นเยี่ยม
ภาพของความ
ฟากนักวิชาการมองว่า
ไม่ได้
พฤติกรรมการใช้ความรุนแรงมีส่วนมาจากการเข้าถึงสื่อและเทคโนโลยีต่างๆได้ง่ายในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์
ละเอียด เหตุ ต้องบอกให้ ลึก
แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟน ที่นักวิชาการมองว่าเข้าถึงตัวผู้ใช้ได้มากกว่าคนในครอบครัว และการบริโภคสื่ออย่างต่อเนื่องเช่นนี้ จะส่งผลให้คุ้นชินกับความรุนแรงที่นำเสนอให้เห็นผ่านสื่อ
สิ่งที่หมออยากจะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าทำอย่างไรให้คนของเรารู้เท่าทันสื่อไม่โดนล่อลวง รู้เท่าทันนะหมายถึงว่าบริโภคสื่อก็อยู่ก็จริงนะเช่นดูละครอยู่ก็จริงเนี่ยแต่ถ้าคนเป็นพ่อแม่ดูอยู่เนี่ยจะพูดยังไงกับลูก อันนี้สื่อต้องช่วยเขาสร้างด้วยนะ คือ นอกจากว่าดูละครเราสร้างละครแล้วเนี่ยตอนท้ายของละครแต่ละตอนเนี่ยพอจะสะท้อนให้ผู้ชมหน่อยได้ไหมว่าที่ฉากที่คุณดูไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าลูกท่านดูอยู่เนี่ยควรจะแนะนำเขาอย่างไงเติมแค่ตอนท้ายในวันละแค่สัก สามสี่ นาทีได้เนี่ยนี่จะกลายเป็นภูมิคุ้มกันที่ยิ่งใหญ่มากเลย
ในส่วนของภาครัฐก็มีโครงการต่างๆเป็นจำนวนมากที่มุ่งฝึกอบรมให้ผู้ที่มีพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงได้ปรับทัศนคติปรับสภาพจิตใจและพร้อมที่จะเป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวและสังคมนอกจากนี้ยังมีโครงการรณรงค์ที่จะช่วยให้ลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสารเสพติดด้วยโดยมีโครงการใหม่เกิดขึ้นที่มุ่งเน้นการลดการใช้ความรุนแรงให้เป็นศูนย์ใน หนึ่งพัน ตำบลแรก
ซึ่งงานนี้จะเป็นโครงการนำร่องเป็นโครงการใหญ่ เราเรียกอีกชื่อชื่อง่ายๆว่าเป็นโครงการที่จะทำให้เกิดพมตำบลหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้านสังคมในตำบล คือหมายความว่าขณะนี้พมเราไม่มีหน่วยงานไปถึงระดับตำบลนะ เรามีแค่หน่วยงานถึงระดับจังหวัด แต่ถ้าหากมีองค์กรนี้ขึ้นมา องค์กรนี้ก็จะเป็นองค์กรภาคประชาชน แต่ทำงาน เพื่อสังคมโดยที่มีพมเป็นตัวประสานงานกลาง ก็จะทำให้เขาทำเป็นพมเหมือนกับเป็น กระทรวงพมที่อยู่ในระดับตำบล เพราะพมที่ต้องดูแลคนตั้งแต่แรกเกิดจน จนถึงเสียชีวิตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะให้ ทีมงานศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องคนทั้งหมดตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเสียชีวิต เราก็ยังจำลองพูดเล่นๆว่าให้เขาเป็นพมตำบล
สำหรับกลุ่มประเทศในประชาคมอาเซียนพบว่าปัญหาความรุนแรงเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมเช่นเดียวกันอย่างเช่นในประเทศกัมพูชาปัญหาความรุนแรงได้กลายเป็นหนึ่งในสี่ปัญหาหลักของประเทศและถือเป็นการล่วงละเมิดสิทธิเด็กและสตรีซึ่งสาเหตุหลักมาจากขนบธรรมเนียมความไม่เท่าเทียมกันของชายและหญิงในประเทศกัมพูชา ด้านประเทศสิงคโปร์ปัญหาความรุนแรงส่วนใหญ่มักเกิดในคู่สามีภรรยาโดยร้อยละแปดสิบเกิดจากสามีทำร้ายร่างกายภรรยา ประเด็นสำคัญที่ครอบครัวในกลุ่มประชาคมอาเซียนต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องคือการสร้างความตระหนักรู้ถึงผลกระทบที่ตามมาจากการใช้ความรุนแรงพัฒนากลไกในระดับชุมชนทั้งเชิงรุกและเชิงรับส่งเสริมบทบาทของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามามีส่วนร่วมช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้กระทำและผู้ถูกกระทำเพื่อป้องกันการกระทำซ้ำ วราพร อัมพรัตน์ถ่ายภาพเมธินาถ อ่องสุวรรณรายงาน